มั่นเข้าไว้ลูก สอดอสไตล์ แฉแชทชาวเน็ตขอโทษ หลังกลัวโดนฟ้องด่าตอแหล จากกรณีก่อนหน้านี้ กลายเป็นดราม่าเดือด ร้อนระอุเกี่ยวกับเรื่องราวของเน็ตไอดอลชื่อดัง เส้นด้ายสอดอสไตล์ ที่เข้าไปเม้นในโพสต์เน็ตไอดอลโกงเงิน จนนำไปสู่การเปิดศึกกลางเฟซบุ๊กของสองเน็ตไอดอลดัง ระหว่างเส้นด้ายสอดอสไตล์ และนาราเคปกระเทย ที่เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว ล่าสุดเส้นด้ายสอดอสไตล์ แคปแชทแฉสนทนากับชาวเน็ตรายหนึ่ง ซึ่งชาวเน็ตคนดังกล่าวได้ขอโทษสอดอสไตล์ โดยอ้างว่าตนเองไม่ได้ตั้งใจ ที่ทำไปเพราะโกรธเรื่องที่สอดอด่านาราเครปกระเทย เพราะตนเองเป็นเพศที่สามเหมือนกัน ซึ่งแต่ก่อนชอบสอดอสไตล์มาก และติดตาม YouTube พร้อมขอร้อง อย่าทำอะไรได้ไหม ให้อภัยหนู และสัญญาว่าต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว งานนี้สอดอสไตล์จัดหนักสวดกลับชุดใหญ่ หลา มั่นเข้าไว้ลูก ไม่ต้องติดตามแล้ว แคปไว้หมดแล้ว ช่วงนี้พี่ร้อนเงิน ตอนมั่นไม่คิดอะลูก โลกโซเชียลมันไม่ใช่ทุกมุมที่หนูเห็นนะ คนที่หนูชอบมองว่าเป็นคนดี ไม่มีใครโชว์ทุกด้านให้พวกเราดูหรอกนะ อย่าอินมาก อันไหนบันเทิงก็เสพ ดราม่าอย่าเอาตัวลงไปลุยแทนใคร เดี๋ยวจะหมาเหมือนพี่ พร้อมกันนี้สอดอสไตล์ แคปแชทดังกล่าวลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมข้อความว่า คำว่าตอแหล หรือด่าทอ ลดคุณค่าคน เพื่อนพี่ฟ้องชนะมาแล้ว ได้เงินมาช็อปกระเป๋าชิวๆ ห้าแสนหนึ่งกลุ่ม ขนาดเป็นคนไม่สาธารณะนะ คิดเอา ทนายพิมพ์ล้าใจถึงพึ่งได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ